ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Channel JAN JAO นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาตก ปลาแม่น้ำไนล์เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นบ่อที่สามนะครับ บ่อสุดท้ายของแม่น้ำไนล์นั่นเอง ทะเลสาบวิกตอเรียนะครับ เลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนั่นเองนะครับ ไปชมกันเลยฮะ ดู quest ที่มันจะให้ผมไป สามดาว สามดาว สี่ดาวนะครับ ก็จะได้เก็บเงินอยู่สามนะครับ ถ้าผม ตก ได้ตามที่มันกำหนดนั่นเอง อันนี้เหลือสาม ความทนทานของผมมันเหลือสามนั่นเอง ก็จะทำการซ่อมไปก่อน จะไม่ได้ขี้เกียจมา ซ่อมทีหลัง เหยื่อเป็นแม่น้ำไนล์โอเค เช็คความเรียบร้อย เราพร้อมแล้วก็ลุยนะครับ ลดเสียงลงหน่อย มันเสียงดังเกินไปนะครับ ตอนแรก ดูว่าจะได้ปลาอะไรกัน โอเค ก็ยังไม่โดดนะ โดดยากมาก ปลาเชอโอนสีเงินนะครับ Wi-Fi มันไม่ค่อยเสถียรนะครับ ใช้เน็ต ใช้เน็ตตัวเองดีกว่า โอ้โห คุณพระช่วย บ่อที่สองนี่ผมไม่ได้บอลเลยนะ เอาจริงๆ บ่อนี้มาตัวที่สอง เอาวะ เอาวะ ไม่คิดจะโดดหรือ ไม่โดดก็ไม่เป็นไรครับ เรามาชมกันตอนที่มันขึ้นมานั่นเอง ตัวสีทองนี่ด้วย ปลากระพงแม่น้ำไนล์สีทองนะครับ ได้ทะเลทรายมา ตัวอ้วนมากเลย เรียบร้อย เก็บเข้าไป ตอนนี้เราก็ต้องการที่จะทำภารกิจให้มันสำเร็จนะครับ เควสของเรา มาดิ ไม่ได้กลัวครับ ไม่โดดก็ไม่เป็นไร ไม่โดดก็ไม่เป็นไร โดนขี้ไปรัวๆอย่างนี้แหละ ขึ้นมาทีเดียวรู้เรื่อง ไม่ต้องโดดให้เหนื่อยนะฮะ เจ ปลาขวัญ ปลาขวัญหินนะครับ ปลาขวัญหิน สามารถจะ ตกแล้วจะเอาเข้าคิวนะครับ ถ้าเป็นปลาพวกธรรมดานะ ถ้าไม่ใช่ปลาพวกอื่นนะครับ ถ้าเป็นปลาบอสอย่างนี้ ปลาที่มันจะให้เราเอาไปเข้าของเราก็ เราก็เอาเข้าไปเข้าของเรานะครับ ผมจะให้มันโดดขึ้นมาอยู่นะ แต่มันไม่ค่อยจะโดด โดดยากฮะ เออ ขึ้นมาสักที ปลาอะไรเนี่ย ปลากัดขาว ใช่เหรอ ดูทรงเหมือนปลาอะไรสักอย่างนี่แหละ ไม่น่าจะเหมือนปลากัด โอเค ห้าสิบเก้า ตัวสีทองด้วย ปลาอะไรวะ อ๋อ ลืมลืมลืม กดค้างไปเมื่อกี้ มันก็เลยไม่ ไม่ขึ้นมานะครับ ปรากฏกับหัวสีทอง โอเค สาม เอส ก็ตัวใหญ่เอาเรื่องนะครับ perfect ตัวสีดำ ปลากระดีมุกนะครับ สี สีออกน้ำตาลนะครับ น้ำตาลแดงๆเลือดหมู ตัวนี้นะ ตัวละหนึ่งแสน ไป ไม่ขึ้นมาแล้ว หืม ปลาหางนกยุงนะครับ ปลาหางนกยุงสีรุ้ง ตัวนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ สำหรับตัวนี้ ไม่ลงอ่ะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ว่า ว่าจะสะบัดไปเบาๆนะ สะบัดไปนิดเดียว <laughs> ไม่ลงเลย ไม่ขึ้นละฮะ ไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค อยากได้ปลาสักสามดาวสี่ดาวอย่างเงี้ย คือมันมีตัวสองดาวหนึ่งดาวติดบ่อยมาก เออ มันได้อย่างงี้ดิ เราก็ใส่เหยื่อไปเหยื่อชั้นชั้นสูงเลยนะ อืม จะขึ้นไม่ขึ้น ไม่ชอบโดดนะครับ บ่อนี้มัน มันไม่ชอบโดดนะ ปึ๊บ ปลาโควานนะครับ ดูลักษณะปลาละ สีออกเหมือน เหมือนสี สีเงิน สีตะกั่ว สีมันนะ ไม่ติดปลาใหญ่วะ ตัวเก่าก็ซ้ำ ซ้ำกันบ่อยมากครับ ตัวที่มัน ติดตัวเดิม ตัวเก่าซ้ำกันบ่อยมาก ไม่ขึ้นนะฮะ ไม่ค่อยอยากจะโดดนะ บ่อนี้ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเป็น เป็นคันเบ็ดอันอื่นดูนะครับ คือ damage ของเรามันก็เวอร์ เวอร์มากเลยแหละบ่อนี้ เฟนิกซ์อะ สายลมอะ สายลมก็สวยนะ จะไม่ใส่ไข่มุกด้วยนะครับ ลอกก็จะเป็น สายลม ตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็บวกสิบแล้วล่ะ โอเค สียังสวย ก็ติดคีย์เยอะเหมือนกันนะ แต่มันก็จะไม่เวอร์เหมือน เหมือนคันไททันของเรา ตัวเดิมปะเนี่ย ทรงคล้ายๆตัวเดิมอยู่นะ ชึบ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ สำหรับบ่อแม่น้ำไนล์นะครับ ขอบคุณนะครับ สำหรับคนที่ดูจนจบนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ไป
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.